สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องครูพันธุ์ ตุลากันนะคะ วันนี้เช้านี้ที่แฟลตบ้านพระครูค่ะพี่น้องมากินข้าวเช้านำกันนะคะ ก็จะมีต้มปลาค่ะ ต้มปลานิลต้มปลาสมุนไพรนี่ค่ะ ต้มปลานิลแล้วก็อันนี้ก็คือ แกงพะแนงปลาดุกครูพันธุ์อัดช่องฟิตไว้ทำเยอะค่ะพี่น้องก็เลยอุ่นมากินค่ะ อันนี้ก็จะเป็นมะละกอจากสวนปลานิลนะนี่ก็จากสวนนะคะพี่น้อง คั่ว คั่วเอ่อข่าตะไคร้ หอมแดงกระเทียม ให้หอมหอมคั่วพริกแห้งพร้อมนี่ค่ะ นี่ค่ะพี่น้องน่ากินน่ากินแซ่บแซ่บใส่บักกอกสี่หน่วยมือนี่ มาเลยค่ะพี่น้องมามามาแซ่บแซ่บน้ำกัน มาเลยค่ะ มาคุริตมา สดฮ้อนๆยังไม่เช้า เช้านี้ที่บ้านพระครูกินง่ายอยู่ง่ายค่ะพี่น้อง กินง่ายอยู่ง่าย พืชผักธัญญาหาร กุ้งหอยปูปลาจับมาจากนาค่ะ แซ่บ รสกลมกล่อม วิธีการทำครัวพันไทยเบิงแล้วเด้อค่ะ อาจจะเบิงแล้วคลิปเมื่อกี้นี่ค่ะ อร่อยมากพี่น้อง อืม ปลานิล ปลานิลก็จับมาจากหนานะพ่อ หวานหวานเนื้อหวาน มาเด้อค่ะพี่น้องมากินต้มปลาน้ำกัน นี่ค่ะ ตอนนี้ไงเลย กินคนละถ้วยกับกุลิศว่าต้องไม่ต้องใช้ช้อนกลางเพราะว่าทานคนละถ้วยอยู่แล้ว มาเด้อค่ะพี่น้อง อืม ปลาแดงปลาดุก อัดช่องฟิตไว้แล้วก็มาอุ่นเด้อค่ะพี่น้อง แซ่บคือเก่า อร่อยนัว กับข้าวเกือบทุกอย่างคุมพันใส่ปลาร้า บ่ค่อยได้ใส่น้ำปลาหรอก ปลาร้าจีนัวนัวแซ่บกว่า
สวัสดีครับ ผมฤทธิ์ตุลากันพระเมียครูพันตุลากันครับ
<laughs>
เหมือนเดิมข้าวเช้าครับ
แซ่บค่ะ เช้านี้ที่บ้านพักครูค่ะ สด ยามมื้อเช้าสดร้อนๆมีแหงท้อง
ปลาครับพี่น้องปลานิลครับ
จับมาจากชัยภูมินะคะพี่น้อง ไรนาสวนผสม พี่ใหญ่ไปจับให้ น้ำนี่ก็จะ เป็น ใส่มะกอก กะทิส้มปุยลุยพี่น้อง เป็นไง อร่อยไหม
อร่อยเหมือนเดิม
แซ่บ
รสชาติจี๊ดจ๊าดเหมือนเดิม
ปลาตอนใหญ่ๆ พี่น้อง ตอนใหญ่อะดีได้ปลาปะ เปิด นี่ค่ะ กว่า เปีย แซ่บขนาดได้พี่น้องมาเด้อค่ะมากินน้ำกัน ปลาตัวใหญ่ สดน้ำร้อนๆ ข่าตะไคร้ พริกแห้ง หอมกระเทียมใบมะกรูด คูมพันคั่วก่อน แล้วก็ที่หอมออกกลิ่นหอมค่ะ หอมกว่าที่ เราใส่แบบสดๆ จะจะหอมแล้วก็ได้รสชาติกว่ากัน น้ำแกงก็ กลมกล่อม มันจะเป็นเครื่องเทศเนาะ แล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกายด้วยค่ะพวกข่าตะไคร้พวกเครื่องเทศ เราซดลงไปเนี่ย มีประโยชน์ต่อร่างกาย แซ่บ มาเด้อค่ะพี่น้อง คุณฤทธิ์ยกเลยหัว จัดให้ หวานบ่ปลา
หวานเหมือนเดิม
เพราะว่า
เหมือนกินอยู่
ปลาสดเนาะ
นานเลย
ปลาสดแล้วก็ตัวใหญ่ค่ะพี่น้องเนื้อกะทิหวานหวานเลย นี่ค่ะพี่น้องกินแค่นี้ก็ก็ได้สารอาหารครบห้าหมู่กินดูแบบพอเพียง ก็จะได้ปลาจากโปรตีนโปรตีนจากปลา พืชผัก ครบทุกอย่างค่ะพี่น้องมะเขือเทศ ผลไม้เราก็ มะละกอสุก จากนา ครบแล้วค่ะอาหารห้าหมู่ เราไม่ต้องไปทำ หลายอย่าง แต่ว่า ให้ให้มีสารอาหารครบห้าหมู่ ถ้าเฮ็ดหลายอย่างก็ เหลือเนาะพี่ลิศเนาะ กินทิ้งกินขว้างก็เลยว่าเออเรา ประหยัดอดออมแต่ว่าให้ให้มีสารอาหารครบถ้วน ขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆเลยด้วยค่ะที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ อร่อยค่ะ บอกได้
ให้อยู่ให้อยู่แบบหมดพอเพียง พอเพียงเลี้ยงชีพ
อืม นี่แหละ กินกินถ้า ถ้าเราทำหลายอย่างมันก็กับข้าวก็เหลือ เราก็ไม่อยากจะกินกับข้าวเก่า แล้วก็ทำกินใหม่ไปเรื่อย แต่ว่าทำปริมาณที่ ไม่เยอะ อย่างต้มปลาเนี่ย ตัวเดียวพี่น้อง ต้มตัวเดียว อุ้ยไม่ถึงตัวด้วยนะ กุมพัน ตัวตัวใหญ่ๆหั่นเป็นชิ้นๆตัวใหญ่ๆทำกับข้าวได้สองมื้อ
อาจารย์ ใส่ก้างก่อนไปน้อง ตัวตัวใหญ่ก้างใหญ่มากเลย
เนี่ยพี่น้อง ต้มปลา มาเด้อค่ะมากินปลาต้มปลาน้ำกัน นี่ค่ะโปรตีนล้วนๆเลย หวานช่วยๆเลย กูเรียกระวังก้างนะ ก้างใหญ่ ตัวใหญ่ก็ก้างใหญ่ อร่อยหวาน ก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องภูมิพันธุ์ ตุลากันขอบคุณเลยละ ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะพ่อแม่พี่น้อง ภูมิพันธ์ก็จะนำเสนอในเรื่องของเทคนิคการสอนภาษาไทยเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้ แล้วก็ในเรื่องของสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นการจักสานตะกร้านะคะพี่น้องเนี่ยนี่ ตะกร้าของคุณพ่อง่ามชมชื่น ใบขนาดนี้ประมาณสองร้อยบาท วันนี้คุมพันว่างคุมพันที่เขาที่นำตะกร้าไปขายคุณพ่อง่ามชมชื่นกันค่ะขายในหมู่บ้านเด้อค่ะพี่น้องเนี่ย ใบละสองร้อยบาท แน่นหนา สวย คงทน อ่า ห่วงตะกร้านี่ก็เฮ็ดจาก จากก้านตาลนะคะพี่น้องก้านตาลงามงาม เป็นการสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นของคุณพ่อง่ามชมชื่นคุณพ่อของคุณครูพันธุลากันค่ะเพื่อนอายุแปดสิบหกปีแล้วเพื่อนก็ยัง มักสานตะกร้าอยู่ค่ะ สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นเผยแพร่ขยายผลให้กับ ผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมที่เพื่อนอยากสานตะกร้าเด้อค่ะเด้อ สานตะกร้าขายเป็น เป็นงานฝีมือ สร้างรายได้ให้กับ ครอบครัวเนาะพี่ดิเนาะ สร้างรายได้ให้กับครอบครัว สร้างงานสร้างอาชีพ ทำที่บ้านของเราเองค่ะ ไม้ไผ่ค่ะ ตัดจากยูนาค่ะ ยูนาโค้งพันแหละ เราไม่ต้องซื้อไม้ไผ่ ก้านตาลก็ไม่ได้ซื้อเนาะพี่ฤทธิ์เนาะ ได้ซื้ออย่างเดียวค่ะพี่น้องหวายเป็นบ่พี่ฤทธิ์ ได้ซื้อหวาย
ซื้อหวาย ซื้อหวาย
ได้ซื้อหวาย
รัดลวง
เออซื้อหวายมามัดมองเนี่ยค่ะพี่น้องเนี่ยมามัดห่วงตะกร้าเนี่ย ซื้อหวายเส้นนึงก็ประมาณร้อยกว่าบาท เนาะ เส้นหนึ่งประมาณสามสิบห้าบาทหรือเท่าไหร่ครูจำบ่ได้ ครูพันจำบ่ได้ค่ะครูพันซื้อไม่พอประมาณ สิบสองเส้นซื้อโดนแล้ว ใกล้จะหมดยังพี่
ใกล้แล้ว
เออใกล้แล้ว เดี๋ยวกลับบ้านเสาร์เสาร์หน้าก็ ครูพันจะไปซื้อไวน์ไม่พ่อ นอกนั้นก็ไม่ได้ซื้ออะไรเนาะพี่เนาะ
ไม่ได้ซื้อ
แต่ว่าใช้แรงงานเนาะ
ใช้แรงงานใช้ฝีมือ
เออใช้แรงงานใช้ฝีมือเป็นงานฝีมือล้วนๆ แต่ว่าช่วงนี้ ช่วงนี้พวกคุณพ่อจะจักตอกมันบอก มันบอก
จักตอก
เออจักตอก จักตอก พ่อว่าจักตอกประมาณ สองอาทิตย์นั่นแหละ เราเราที่จักไว้เบิดเลยค่ะเพราะว่า ถ้าปล่อยไว้นานไม้จะแห้งใช่ไหมพี่ แล้วก็ที่จักยาก ที่ครูพันกับที่ครูฤทธิ์ตัด ตัดไม้ไผ่ให้พ่อมือนั่นนะ เราก็ที่จักตอกไว้ให้แล้วเบิดเลยเราก็ค่อยสานทีเดียวเลย อาทิตย์หน้าพอดีล่ะครูพันกลับบ้านกลับไปเบิ่งพอสานตะกร้าพอดีค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง ที่เข้ามาดูการสอนครูพันธุ์ ตุลากัน ทุกงานทุกอาชีพนะที่เป็นอาชีพสุจริตที่ท่านทำอยู่ ถึงแม้ว่าท่านไม่ได้เป็นข้าราชการครูแต่ว่าเพื่อนเข้ามาติดตามให้กำลังใจครูพันธุ์ครูพันธุ์ขอบคุณหลายๆเลยได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรเป็นอาชีพที่สุจริตชาวไร่ชาวนาชาวสวนพ่อค้าแม่ขายอาชีพ อ่าอะไรทำงานบริษัทเนาะพี่เนาะ ถือว่าเป็นอาชีพที่สุจริตก็ถือว่าเป็นอาชีพที่มีเกียรติครูพันธุ์เคารพทุกท่านทุกท่านมีเกียรติมีศักดิ์ศรีคือกันเด้อค่ะเด้อ คุณพันธุ์ก็เป็นลูกชาวนานี่แหละลูกพ่องามชมชื่นแม่ชามชมชื่นเป็นลูกชาวนา ทำไร่ทำนาทำสวนเหมือนกัน ค่ะ ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้านะคะเด้อสวัสดีค่ะ